แม่จ๋าแทนกลับมาแล้ว แม่จ๋ายังไม่กลับลุงนั่งเล่นไปก่อนนะครับ
อืม
ตัวนี้ไม่เอี่ยมเลยลุงจะซื้อให้แทน แต่นานๆจะซื้อให้ทีเพราะแม่จ๋าเกรงใจ
อืม ลุงเจือคนเนี้ย หล่อกว่า ลูกน้องคนนี้ไหม
อืม ตาของลูกน้องก็ สวยกว่า อืมจมูก ของลูกน้องก็ ดูดีกว่า ปากก็อืม ดูดีกว่า เดี๋ยวลุงรวมรวมทั้งหน้าแล้ว ลุงเจือหล่อกว่า
โอ้โห แล้ว ลูกพี่ชอบใครมากกว่า
ลูกพี่ก็ต้องชอบลูกน้องตัวเองอยู่แล้ว ลืมไป ลูกพี่ไปเอาน้ำให้ก่อนนะครับ มาจากบุกเองหมดเลย และลูกพี่ก็เป็นผู้ช่วยด้วยนะครับ
อืม สภาพแบบนี้น่าจะต้องใส่ปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงดินนะครับ ผักถึงจะงาม
ปุ๋ยทำยังไงครับ
พอลูกพี่กินข้าวอิ่มแล้ว ก็เอาเศษอาหารมาใส่ไว้ในถังนี้ แล้วลูกพี่ก็เอาพวกใบไม้แห้งๆพวกนี้นะใส่ลงไป แล้วก็ดินพวกนี้ด้วยนี่ เอาไปผสมกันนะครับ
จะน้ำแกงเหลือๆเอาใส่ได้ไหมครับ
ใส่ได้ครับ ลุงเจาะก้นถังไว้แล้ว จะได้ไม่เน่าไม่เหม็น แล้วเสร็จแล้วอ่ะ ลูกพี่ก็เอาฝามาปิด จะได้กันฝนกันแมลงมาตอม
ต้องดองเอาไว้นานไหมครับ
หมักครับ ไม่ใช่ดอง เดี๋ยวพอเต็มถังแล้ว ลูกพี่ก็หมักไว้หนึ่งเดือน แล้วก็ค่อยเอาไปใส่ต้นไม้ได้ครับ
ว่างๆอ่ะ ลูกน้องอย่าลืมทำให้ลูกพี่ดูด้วยนะเดี๋ยวลูกพี่ลืม